สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจมะตูมถูกเม้าท์ติดแฟนหนักไม่กล้าเปิดตัวเพราะกลัวล่มเคยซุ่มคบดาราเกาหลีสั่นสะเทือนวงการเมาส์แบบไม่มีอะไรกันกับเรื่องราวสุด exclusive ของเหล่าคนดังที่มาเปิดห้องแกงกันเองและผลัดกันแฉเรื่องลับๆที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนในรายการเพื่อนซีสี่ช่องบนฟีเจอร์จุกรูมงานนี้บอกเลยว่าแซ่บสุดๆเพราะได้เหมือนได้ร่วมวงเมาส์กับเหล่าคนดังแบบใกล้ชิดประหนึ่งวงในอย่างล่าสุดดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรแท็กทีมเหล่านางพญาแห่งวงการวิทยุดีเจอ๋องดีเจดาดาและญี่ปุ่นนภัสมาเปิดห้องแกงกันเองชุดใหญ่งานนี้ดีเจมะตูมดันหลุดโป๊ะเปิดตัวแฟนหนุ่มในคอนโดซะเองหลักฐานมัดแน่นขนาดนี้เจ้าตัวเลยอายม้วนออกอาการเขินหน้าแดงก่อนจะอัปเดต status หัวใจว่ากำลังเป็นสีชมพูพร้อมเล่าวีรกรรมสุดแสบเกี่ยวกับความรักที่ได้ฟังแล้วต้องอ้าปากค้างมะตูมเคยคุยกับดาราเกาหลีแล้วตอนที่เขามาเมืองไทยเขาถามว่ากินมะตูมเชื่อมไหมแต่กินเราอร่อยกว่านะจริงหรือเปล่าเรื่องมะตูมเชื่อมเราเป็นคนเล่าให้พี่ดาด้าฟังเองแหละเพราะคนนั้นเขาถามว่ามะตูมแปลว่าอะไรเราก็พยายาม present ว่าชื่อเราเป็นผลไม้ไทยนะเลยไปหามะตูมเชื่อมในตลาดมาแล้วให้เขาลองชิมก่อนเขาก็ถามว่าอะไรเหรอหวานมากเราก็บอกว่าอันนี้คือมะตูมเป็นชื่อฉันแต่ฉันอร่อยกว่านะเป็นกิมมิคเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรมีช่วงหนึ่งที่มะตูมบินไปเกาหลีบ่อยมากเพื่อไป relax นี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะจริงๆช่วงนั้นเราเพิ่งโสดก็ได้ยินมาว่าที่เกาหลีคือปังมากแม่เลยอยากรู้แล้วร้าน relax ที่โน่นจะมาในรูปแบบของซีรีส์ซึ่งทุกคนงานดีมากเชื่อปะจัดรายการเสร็จวันศุกร์ตอน สิบโมงเช้าก็บินเที่ยงเลยกลับมาอีกทีวันอาทิตย์ตอนตีห้าก็รีบเปลี่ยนชุดไปทำงานเราได้ทริคนี้มาจากพี่ดาดาซึ่งตูมบินติดต่อกันแบบนี้สามเดือนทุกอาทิตย์บินจนต้องเปลี่ยนหน้าพาสปอร์ตแต่ตอนนี้หยุดแล้วต่อให้ประเทศเปิดก็ไม่เอาแล้วหยุดเพราะตอนนี้มีตัวจริงแล้วไงขอดูหน้าหน่อยได้ไหมนอกจากจะให้เล่าเรื่อง relax แล้วยังให้เปิดตัวแฟนอีกหลังจากนี้จะมองหน้าใครติดไหมเนี่ยไม่เอาเขาไม่ออกสื่อตั้งแต่คบคนนี้มะตูมดูติดแฟนมากก็ไม่นะแต่ตอนนี้มีลูกคือน้องหมาเวลาไปไหนก็เลยอยากรีบกลับบ้านเพราะมีสองชีวิตรอเราอยู่ไงกับคนนี้เรามั่นใจว่าสแกนดีแล้วระดับหนึ่งหลังจากที่พลาดมาบ่อยจริงๆคนนี้ยังไม่มีใครเคยเจอเลยนอกจากคุณต้นหอมศกุนตลาตูมว่าจริงๆไม่มีใครอยากรู้หรอกเราไม่ได้อยากปิดเพราะสวยหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเรายังไม่กล้าเปิดเพราะเปิดทีไรก็ล่มทุกทีก่อนจะทนเสียงรบเร้าไม่ไหวยอมใจอ่อนเปิดกล้องให้เห็นแบบรางๆและยังให้แฟนหนุ่มส่งเสียงทักทายกวนเพื่อนซีฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นสายฝอนะเนี่ยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ